สบายดี สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพนคือเก่าอยู่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ ข่อยก็ได้ออกมานากับหมู่ข่อยเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเลยหรือว่าบ่ายโมงเลยเนาะ สิออกมากินปลาเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ให้พี่อ้ายเพิ่นลงใส่มองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใดเนาะ ว่าสิมีปลาหยังไงเนาะ สิมากินปลากับสาวปิงเนาะมื้อนี้เนาะ มากับสองคนหรือว่าสองสามคนหั้นแหละเนาะ มากับอ้ายกับอันน่ะเพิ่นหั้นแหละเนาะท่านผู้ชม โอเคเนาะ นี่ก็สิเป็นสาวปิงเนาะ
สบายดี
<laughs> เพิ่นขี้อายกล้องเนาะ คนนี้ขี้อายกล้องแฮงๆ แดดแดดเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาข่อยนี่แหละเนาะ แดดแฮงอีหลี หนองปลาที่ข่อยมาถ่ายมื้อนั้นหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็เลยอาสาได้ออกมากินซะ พุ่นก็สิเป็นหนองผัก <laughs> หนองผัก <laughs> สวนผักท่านผู้ชม เว้าผิดเนาะ ว่าสิเฮ็ดก้อยปลากินคักๆ ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดแหละเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ะ จักมันเป็นแนวใด บรรยากาศมันบ่เป็นใจเนาะ โอกาสหน้าจั่งสิมาใหม่เนาะท่านผู้ชม มาเฮ็ดก้อยปลาให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆ เนาะ ใส่หมูแดงแซ่บๆ ให้กิน นี่เนาะท่านผู้ชม วันนี้ก็หนองปลาเลยให้พี่อ้ายเพิ่นใส่มองเอาอยู่พู้นเนาะ พี่อ้ายเพิ่นใส่มองเอาอยู่ ปลาก็น่าสิหลายพอสมควรอยู่เนาะ พ่อกับแม่กับเอื้อยเพิ่นก็อยู่เถียงพู้นแหละเนาะ เพิ่นบ่ได้ลงมา
ยานผมนะ
ตอนนี้ข่อยก็ได้นั่งท่าพี่อ้ายเพิ่นใส่มองอยู่เนาะ มาเด้อ มาเด้อท่านผู้ชม กินปลานำกัน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เมื่อวานนี้อยู่บ้านเนาะ เมื่อวานนี้
เจ้าอยู่บ้านเจ้าคือบ่ไปหาข้อย
บ่ได้ไปหาเลยเนาะ ติดธุระ
เห็นไรบอดเนาะ
ไผ่
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเพิ่นไล่มองให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นก็ใส่มองกางมองไว้แล้วก็ไล่ปลาเนาะ
นี่ออกก็ได้นะ นี่ออกเลย ตึ้มตึ้ม
เอาไม้จับตีหน้าน้ำเพื่อให้ปลามันตำมองเนาะผู้ ถืกแล้วท่านผู้ชม เอาหลายเนาะ เอาพออยู่พอกินก็พอเนาะ บ่ต้องเอาหลาย อันนี้ก็อยู่ฮ่มเนาะ ฮ่มม่วง หมากม่วงคำ หมากม่วงป่าอะไรเนาะ แดดอีหลีเนาะ เบิ่งแนมไปเด้อผู้ ขาวโพนๆ อยู่ หันไปเฮ็ดถุงยางตกหน้าน้ำเลยเห็นบ่
เอาได้นี่กับพ่อ มันหลายปล่อยหลาย ปลาจีน ปลาจีนปลานนจันทร์ปลานี่มีอยู่บ่
เฮ้ยเฮ้ยมาเอาเถอะ แกะกันไปตลอดเลย เจ้าเฮ็ดละเอียด
ตอนนี้เพิ่นก็เอากระทังเก็บปลาแล้วเนาะบ่ฮู้ว่า มีปลาหยังแหน่น่าสิมีแต่ปลาเก็ดแลบเนาะ ปลาเก็ดแลบนี่หลายพอสมควร
ค้างไว้หันแหละ
กับพื้นกับไผเด้ยังบ่ได้เอาลงมาอยู่
มาจากวะ
เด้ข่อยถ่าย
มีแต่ปลาจีนบ่
มีสบายเวียด
ตอนนี้เพิ่นก็เก็บปลาอยู่เนาะ
เนาะแม่นเบิดเลยเนาะ กินตัวเทียงใหม่นี่ นี่เนาะแม่นเบิดนี่
พูดเอื้อยเพิ่นลงมาเลย สาวพรหัวยางเนาะ
สมบูรณ์แล้ว มีดมาแล้วก็มีครบเบิดแล้วก็มาที่แหละเจ้านะ
หาก็ได้ตัวเดียว
แจ้ว่าท่านก้อยมาบ่
พร้อมมีเหรอวะ
ก้อยมาโลด
ได้หลายโตแล้วเนาะกินนี่แต่ว่ามันเต้น
คันก้อยมาเป็นเดี๋ยวสิบอก
มันก็ไม่กันนั่นกัน
เบิ่งพี่อ้ายเพิ่นเอาปลากันไปยาวๆเลยเนาะท่านผู้ชม หาก็ได้2-3โตเนาะมันก็ถึกมองลายอยู่แต่ว่าเราเอาขู่ลงไป
ห้ามอ้วยมาทางผีเด้อ
เอาขู่ลงไปแหละ เราจับเอา เราจับเอาใส่ขู่แล้วมันเต้นออกเนาะกินนี่
บ่แม่นแถม
มันเต้นออกเนาะก็เลยฉีทำการโยนขึ้นมาบัดนี้เดี๋ยวเราโยนขึ้นมาแล้วเนาะ นี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ
ไปกันดิ
2 4 6 7 7โต7โตนี่พ่อไว้ก่อนเนาะคือสิกินบ่หลายปานใดดอกข่อยก็บ่ได้คิดอยากปานใดเนาะปลานี่ เพราะว่ากินข้าวมาแล้วเนาะแต่เฮือน เอื้อยเพิ่นก็มาเผา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปลาดิน ปลาก็มีแต่ปลาเก็ดแลบ คันเฮาตึกแหวนี่เนาะมันก็สิได้อยู่ปลาแนวอื่นอันนี้เฮาใส่มองมันถึกแต่ปลานี่ แต่ว่าบ่ได้ตึกเนาะมีแต่ใส่มองเอามันสะดวกสบายกว่า
เจ้าเนี่ยใส่ยังแล้วก็ไปเอาทำมันตัว
ตอนนี้เราก็ดังไฟไว้แล้วเนาะ
ไป
ดังก็ดังอยู่ในโคมต้นหมากม่วง หมากม่วงป่าเนาะ มันเกิดเองมันเริ่มใหญ่เลย
มีปลานี่เนาะ
ส่งคนอยากไปส่งคนอยาก
ตอนดังนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม ปลาเฮาก็เอาแต่ส่ำนั้นก็พอแหละเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกินบัดนี้ สงสัยสิย่างจ้ำแจ่วบ่ หรือแนวใดก็บ่ฮู้ดอกเนาะนี่
เราว่าไปงม
พี่อ้ายเพิ่นก็ฮื้อมองแต่โดนๆ แล้วเนาะ มันรื้อยากท่านผู้ชม มันฮื้อยากพอสมควรเนาะมองนี่ ใส่มองนี่ถืกแต่ปลานี่เนาะ บ้านข่อยเอิ้นปลาเก็ดแล
โอ้ล่ะ ดังไฟใส่แล้วบัดนี้
แต่อยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าสิเอิ้นชื่อมันแนวใดเนาะนี่ แดดอีหลีอีหลอ โอ้ย
มาจับเนาะ แล้วมีมะกอกนี่ครับ นี่มะกอก
มีชิม
เออ ได้หาลูกพี่ได้
กินตัวที่เลยขยะค่ะ สัญญาณบ่ดีเลยค่ะ
บ่ดีเหรอ
จกน้ำให้แน่แม่เนาะ
บ่ได้ตกให้ดอก เออ
โอ้ย ตกซ้ำ
คำว่ารัก
กินขนมท่านผู้ชม กินขนมถ่าปลา ไฟก็ลุกแฮงเลย จ้ะ
แพนไปใส
ไปล้างเอือบเกลือย่างโลด
กูบ่ได้มีปลาอันปิ้งแซ่บนะโต
ปลาเนี่ยเขามีเขียว
มีคันตึก ใส่มองมันถึกแล้วปลานี่
บ่ มะนาวนั่น บ่มีหยังเนาะ
มันเครื่องเขาอยู่นี่
เออ
มันเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวกันเนาะ
จุ่มมันขี้คร้านตึก มันขี้คร้านตึก แต่ก็ตึกปลานี่
ตึกแล้วได้ไป
คันตึกมันก็มีแต่ปลาอย่างอื่น
มาแล้ว
ไปไล่ไปเลย กางไว้อีก เอาไป ถ้าจะกินเราจะกางเอาเนาะ
ไม่จะดูกางอะไรเถอะ
ไอ้ลงให้เจ้า
เจ้าแล้วลงมัน
ลงกัน
ลงกัน
เอามาเลยนะ
ก็กินให้เจ้าแล้ว
นะ ก็ได้เห็น
ขนมราคาเคียบได้เนาะ
ไหนเนาะ
อยากมันบ่ท่านผู้ชมเจ้า
บ่มีปลาปากปลาอย่าง
ป้าบัก
อันนี้ เราจะเจาะตรงนี้เนาะเจาะประตูเขาเนาะ
เออ ตัดทางนั้นนะ
เนาะ ดีกัน มันอยู่ผิดแล้วจะเจาะเนาะ เจาะกว้างๆเลยเด้อ
บางทีกับเจาะบางทีเรากับงูมีออกอะไร
บอกให้เราเฮ็ดกว้างๆได้เพื่อไว้นะ เพื่อได้แต่รถมาอย่างเนาะถ้าเอามาเล่นจังซี่นะ เราเอาไว้กว้างๆมันยังอยากจ่ออยู่นั่นนะ
ขอเอาสิ
บ่ได้หันเขาได้นั่นนี่เขาบ่ได้จังซี่นะ
หักหมดแล้วหัวคนน่ะ
มันสิอึดใหม่นะ
บอกกันคือบ่ไปหาเอาค่ะคือมาหักหัวค่ะ
ใหม่ว่ามันสิอืด
อึดคือกันแล้วมันแปลนหมดแล้วนี่
สิอึดใช่ไหม แม่ละตัวเราอยู่บ้านเนาะ
บ่สิแก้มาให้สิแก้มาให้ โอ้ย น้องเอ้ย
ปลาเลิกหน่อย ยังให้เรากลางอีกอยู่
กลางไปแล้วนะเอาปลาป่ามากิน
บ่ฮึก คันบ่ เอาแฮว่า เจ้ากลางมองจ้างบ่ได้กินปลากาก
ใส่มาเลยแล้วว่าผัก ใส่มาแล้วก็ย่าง
ก็แล้วไม่ใช่เหนียว
ถุง
ทุ่งเครื่อง
ผักเก็บมื้อเช้านี้
นี่บ่ผ่านี่บ่
ฮ้อน
มีดนี่นะ
บ่มี
ฮะ
นี่
ไปเบิ่ง
มีอยู่เที่ยงพุ
บ่บ่มีก็เฮาสิปิ้งอะนะความหมายก็ว่าเออมีมีด
เอามีดแล้วใส่คันอยากแกะขี้มันออก
บ่เอาออกจะบ่
แล้วแต่ได้
มันได้แส
ถึงแล้วป่ะพี่
มันออกเข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็สลามอยู่เนี่ย
สลามบ่ บ่เอาเข่าไปนะหันยันมองเสียเด้ อันตรายเด้ แต่กระมุลงหมองเดียวนะ แล่นมาถือเองดอก ไป ลายชุดบ่
บ่ อย่าปากเด้อ อย่าปากว่าบ่ทางอื่น เว้ากันธรรมดาเว้าโลด นี่เด้พี่น้องแฟนกับหมู่
สบายดีท่านผู้ชม กินขนมค่ะ
มีขนมมีน้ำดื่มมีเครื่องเคียงด้วยพี่น้อง
ยัง
ปิ้งปลาติ๊บเข่าและเกลือ ทำการปิ้งปลานะพี่น้อง
โอ้ว่ามันเด้อ
เดี๋ยวปี
ดังไฟอยู่แคมน้องนะพี่น้อง
เลี้ยวเบิ่ง
เตรียมพร้อมมานั่งกินกันเลย นั่งไว้แล้วค่ะ
ได้
เกลือเป็นนัวพี่น้องปิ้งปลา
มันว่ามันหน่อยเนาะ
เจียว
เราก็
รับรถนะ เกลือไปเฮ้ยเติมแต่ว่าให้มันอันไหนกันยัง แบบมันตายดอก ยังอย่างมัน อ๋อ เบียร์ได้เลยนี่เมื่อสามปองหมดเดียวนะซื้อเบียร์สี่ปองมาเมื่อสามปองแล้วเปิดปองเดียว
ปิ้งปลาติ๊บเข่าเกลือ
ตอนนี้ก็ย่างปลาอยู่เนาะตอนนี้ก็
ว่าไปว่าไป
จนนั้นมันสิคำมันชื่อแล้ว
เพื่อสิได้กินเนาะ
เพื่อสิได้กินบ่ได้แม่นง่าย
ไม่ทานอันนี้
เอาขอบไพ่แล้ว
บ่มีจมบ่มีทางกับเกียร์ทางมาใส่
ๆมันบ่เป็นถ่านไม้อันนี้มันบ่เป็นถ่าน
เอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆก็ได้
มันก็เลยบ่อันนั้น
บอกหรือว่านั่นแหละ
เคลียร์มาได้คนน่ะจอยเคลียร์มาหน่อยนะไป
โอ้ยสำนี้แล้วพอดีว้าวแล้วลงต่ำมันก็ไหม้แล้ว
จังไหนมันก็สุก จังไหนมันก็สุกเองมันดอกมันได้สำเนียงมันบ่ยากดอกปลาเนาะ
เออพอดีเนาะ บ่มีแนวขีบเนาะเอาขึ้นมาท่าใหม่
ลายตื่นได้สัน
แหม
ลายเติบ
อ๋อควันกุมๆ
ไม้กุ้งหากไม้กุ้งบ่เป็นถ่านมันมีแต่แหล่เขา
เอาลายมาได้ยังไงลายตื่นอะไรก็เลย
ทาไหมมันจังหน่อย
หล่นยังไง
มีแต่ปลาเนี่ยนะท่านผู้ชม
รถโจ๊ก
เหลือบเกลือเป็นนัวย่างแล้วจบเนาะแบบง่ายๆเลย
รถดูด
ตัวนี้ได้สิจืดล่าง
บ่ต้องยุ่งยาก
มันตกขี้ดินกิน
ตัวกลางนี่สิจืด
สิจืดเอาไปล้าง
เอื่อยเพิ่นว่า ตกขี้ดิน
คือปลาทูเนาะเนี่ยมันเนาะ
ก้างลายเลยปลาอันนี้
โอ้บ่ได้กินดอกปลาเนี่ยบ่
ไปสิใหม่เลยทั้งนั้น
ไก่สุกเลยเนาะสุกแล้วเลยสองตัว
โตกมาค่ะ
แฮมๆ อากาศร้อน มาอยู่ใกล้ไผนี่แฮมหน้าแฮมตาบ่ให้เว้าท่านผู้ชมเอ้ย
ปลาคอ
อันนี้ก็เป็นแจ่วเนาะ
เพราะว่ามันเข้าแล้วต้องกินแม่นล่ะ
แจ่วหมักพริก ใส่ผักบั่วผักหอมป้อม กินกับปลานี่แหละ ปลากับไผมันจั่งใดมันบ่สะดวกสบายปานใดเนาะ
นี่นะนี่ เสื่อมต่อแล้วนี่เด็กเข้าเลย
นี่เนาะท่านผู้ชม
โอ้ดังเอ๊ะเลยเนาะ
ก็สิประมาณนี้แหละโอเคเนาะบัดนี้
มันบ่ได้มือคือแม่น
อยู่พี่ได้เขานะ
มามา
กินปลาข้างหนองบ่แซ่บแล้วมื้อนี้
กินข้าว กินข้าวกับน้ำ
กินได้ไหมกินได้ไหม
มาเด้อท่านผู้เบิ่งเด้อ
ลงมือนะแม่
ปลาก็อยู่ในน้องอยู่ได้นี่สิอึดยังนี่
แล้วเด้อเอาเปิดชดก็ได้ปลาเนาะวะ
เด้
ว่าน
พี่อ้ายเพิ่นหว่านแหเนาะ
ปลาละบาด
ว่านไว้ซื้อนะนะ
ปลา
ข้าวว่านเนี่ยจ้า
ฮื้อมองแล้วก็หว่านแหต่ออีก
เอ้ยเล่นให้หมอหน่อย
บ่จอนมองใส่มองได้ปลา
ใส่มองนี่มันสิถูกแต่
อย่าเบิดก่อนอย่าเบิ
เลยขึ้นเอามอง
ปลานี่
ดก่อนจะจัง
ไปไว้มาเอาเฮลงมาอีกเลย
บ่ว่าเท่าเจ้าจอง
พี่น้อง
เอาจอกไว้ซะมันก็จอกเจ้าแล้วอย่าบ่เห็นเออจอกเจ้า
จองนี่แหละ กินน้ำเด้อนะ
น้ำเป๊ปซี่บ่ฮะ
มาลูกพี่มา มั่งหัวเลยนะทางนี้
โออิซิ
โออิชิเออนะ <laughs> อันทางล่างนี่จักมันหยัง
น้ำดื่มสิงสวรรค์
โอ้ยขี่มันพี่น้อง ขี่ป่า
กินแล้วเบิ่งลูกขี่มันหาคมบ่
อือฮึ ตัวอื่นหาเอาออกโลดนี่มันกินบ่ได้ดอก
ฮะ
มันสิขม
บ่คมดอก
ลองมึงดู
ขี่มานะ
บ่เป็นหยัง
บ่โคมกินรถ
เป็นหยังดอก
มันกินกี่ฝุ่นแถวนี่มันบ่ได้มีห้องน้ำห้องในเด้
บ่มีได้สะอาด
แม่นเลย
ลองกินเบิ่งซะพระเจ้า
อยู่
กิน ได้คือกัน
เพิ่นกินแล้วเนาะแต่ข่อยบ่กินดอกข่อย
อร่อย
อิ่มแล้ว
มันเป็นหยัง
ปอ
เอาหางมาเถอะ
ตีหมดแดง
ไปเอาหมุดแดง ถ้ามันได้หลายแท้
พอแล้วปลานะพอแล้ว
มันพี่ถึงมานั่งดีๆได้มันบ่ได้
ดำปื้อๆปลาก็ได้
เดี๋ยวเฮาจะดึงแฮะมานั่งไปรถกันนะ
กินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวนั่งลงพี่กันนะ เฮ็ดจนเจาะอยู่
กินอยู่กลางหนองเลยเนาะท่านผู้ชม
ข้างนองเหมือนกลางนอง
<laughs> นี่เนาะบรรยากาศ
ลงแล้วข่อยวันนี้ลงแท้ได้บาทในกับจอยนี่
อยู่ไร่อยู่นาของข้อยเองค่ะผู้ชม
เสื้อ ลงโนด
สุเพิ่นกินแหละเนาะ
ลงอยู่แล้ว
ที่เป็นคนเก็บขายเด้อ
1,000% กันมาใส่ข่อย
แต่ข้อยบ่กินดอกเนาะกินข้าวมาอิ่มเลย
มืออื่นสิซื้ออันนั้นมานำ
ก้างมันหลายปลานี่ ทางนี้ก็ยังย่างอยู่นี่
กาแฟมาเพิ่มได้บาทนี่
กำลังสิสุก
เขาสิเอาสิ่งให้เอาบ่
เอาแล้ว
เอาทิ้งของเขา
ก้อยข้าวต้มหมดแดง
ของเจ้าปะเนี่ย
เจ้า
แดดก็เริ่มยับมาแล้วบัดนี้
อันนี้เบิดบ่
นี่ไม่ว่า
ออกแล้วลอยไข่มันแดงว่ะ เราอยู่ใช้ผู้ท้องว่าจะดูฮะ
อยู่บ้านนาครับ
บ้านไอ้ตาน่ะบ่
แดดแหละท่านผู้ชมเอ้ย
เจ้าหัวใจไอ้ตาจะบ่
ดัง
แดดเริ่มยับมาเลยห่ม
เออ
ตามีหลายตา
ชีวิตแล้วเนาะ ตะเวนมันต่ำลงมันก็เลย
หน้าข้ามบ้านไงเดี๋ยวนะ
ใหญ่เติบนาคำพ้นคำ
นะครับ
แดดมันห่มมันน่ะนะ
แถวนั้น นาบ้านโพน
เริ่มวิดไปแล้ว
เขาไปผุ่นได้เนาะเลยครัวไปผุ่นแต่ว่านาคำเนาะ ผมไปส่งรถยกมือนั่นน่ะ ไปส่งรถอยู่ในบ้าน
หน้าค่ำกันดีๆลูกพี่
บ้านไอ้เพิดไอ้เพศของเจ้าจะบอก ไอ้เพิด
รถใหญ่ค่อยบ่ค่อยรู้จักดอกค่อยก็ไปกรุงเทพได้โดนแล้วคนในบ้านบ่ค่อยรู้ปานใด
ขอไปส่งรถมื้อนั้น รูปแล้วไว้รูป30,000 บาทบ่
ไปเลย
โอ้ยซื้อมาเลยไปแต่งล้อใหม่บัดลูกชายมาจะขาย รถนะ
รูปน้ำหล่อแล้วเนาะ
รถน้ำล้อแล้วได้ขายแล้วบาทนี่ของเธอจะขายนี่ไปซื้อมาใหม่มื้อน่ะก็ไปขายต่อ ไปขายได้กำไรแล้วก็ซื้อมาใหม่อีก
จักพากันเว้าพื้นกันเนี่ย
โอ้หักไปไป กินยังกระยาขั้นสดเหรอเสียบรถ ยังคือกัน เอาใหม่ๆ
เนี่ยมา กินน้ำไหมนะแม่เจ้ากันเลย
พี่เอาเรื่องกินเลย โอ้เกรงใจเนี่ย
ปลานิ่นนะแซ่บดีครับถ้าไม่ปลานิ่นนะเขาจะ
บรร
ถ้าอัน ปลาแดกหรือว่าปีงให้กินอยู่
ยากาศเนาะท่านผู้ชม
โอ้หักแล้วเหรอ
ปลานิ่นนะครับไปกินอยู่สวรรค์ได้อยู่
บ่ได้กินนะเนาะเพราะว่าข้อย
ทางลงหานะ
เตะ
กินข้าวอิ่มเลย โอเคเนาะบัดนี้สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวแพนเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวแพนเนาะสำหรับคลิปกินปูกินปลาอยู่ไร่อยู่นาก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เช้ามันบ่มีหยังลูกสาวโทรมา มาได้สุด
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ